โอเคนะทุกคนตอนนี้เราเอาบัตรกดเงียนอยู่แลาหนะทุกคนเอามากดอยู่ตู้ไทยเนาะเรียกกดตู้ใดตู้นี้หนะทุกคนว่ามันสามารถกดได้หรือไม่หนะทุกคนไปเป็นร่วกันเลยอะไรนะครับสองร้อยเก้าบาทสองร้อยเก้าบาทอันนี้เราเงียนหรือไม่เราแต่งเงินไทยเราแต่งเงินไทยเหรออ๋ออันนี้เงินเก็นเกี้ไม่รับเหรอยังยังไม่รับแบบนี้อ๋อหเราเติรับ ครับสวัสดีและสบายดีผมเอ่ิโดนเพิ่งซื้อคุณเนาะวันนี้ก็มาพบพอกับซองใบเบบิจีเส้นเคยเนาะวันนี้เบบจีก็จะมาถ่ายคลิปเนาะทุกคนเบบจีกันกังวานเนาะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปมาหลายมือเนาะทุกคนเป็นหาวมือเนาะทุกคนสำหรับคลิปยาวนี่ก็อาจจะเป็นเดือนแล้วทุกคนเชียร์เบบิจีบันไดนอัพลงเนาะจนไล่เบบิจีก็มีเวลาแล้วก็อัพคลิป สันเลยคลิปสดน,นะทุกคนใน่องยูทูบก็ประมาณหกเจ็ดวันแล้วนะทุกคนที่ใบวิจีไม่ได้ถ่ายคลิปมาลงในซองนะทุกคนเพราะว่าใบาวิจีบุก่อยได้มีเวลาเหตุงานมาแล้วก็แบบว่ามีงเงินไปถ่ายวันนั้นบนนี้นะทุกคนเล่นงานเลยก็กลับห้องนัานนะทุกคนแบบว่าตรงนี้โอก็บบคกอยมีเงินก็บบคกอยมีนะทุกคนไม่แน่ใบวิจีจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเอาเงินกีบเราไปซื้อของ ในประเทศไทยเนอะคนสื่อตามห้างหรือว่าตามมิกซี่เนาะทุกคนเขาจะไปซื้อของเงินกกีบจํานวนเงินกกีบตรงนี้สองแสนกว่ากีบนอะทุกคนตกเป็นเงินบาทก็อยู่ที่สามรอยกว่าบาทนะทุกคนเขาจะไปซื้อของตามมิกซีเนาะตามห้างทั่วไปเนะทุกคนว่าเขาจะรับเงินกกีบหอบบัวเนอะทคนเพามันแตกต่างกับ อยู่ล e าวฮ่อจังไหนนะทุกคนอยู่ลาวฮ้อนี่ถ้าคนไทยหรือว่าคนลาวเนาะมีเง <buenas S 2> ินบาทเราไปซื้อของใส่ในประเทศลาวเราทุกคนอยู่ตามตลาดหรือตามอ่านข่าวตัวไปอยู่ประเทศลาวเราเขาสามารถซื้อเงินบาทได้เลยนะทุกคนถ้าจะรับเอาเป็นเงินบาทกรลับนะทุกคนก็ต้องแปลงขาให้เป็นเงินกีบนะทุกคนก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเงินกีบเป็นเงินบาทเขาสามารถไปซื้อ เงินใสหรือว่าอย,งยังใดใดหลายอย่างเลยทุกคนใส่ได้ในอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยู่ไทยนี่เอวจกับบุง้งูเนาะยังไม่เคยลองว่า,ขาเขาจะเอาเงินกีบเขาโบวเวลาเขาซื้อของแล้วเขาจะจ่ายเป็นเงินกีบสมารใจได้บ่ทุกคนอันนี้ต้องฝากทุกคนไปเบึงไปชมนํากันเนาะทุกคน่อนที่ทุกคนไปบึงไปชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดสติ๊กเกอ์ให้สวีจีเนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้เอวีจิเฮ็ดิป ต่อไปเลยทะกคนไปเพื่อบรสษักซาเซเวลาทุกคนไปเบิ่งตอนอยู่ห้างเลยทะกคนโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ห่างไปจีหรืรลอยนะทะกคนอยู่นาบิ๊กซีนะทุกคน,อน,นะกคนตอนนี้เรากําลังจะเดินหน้าไปเขาไปหาบนะิ๊กซีเนาะไปซื้อของใส่ในบิ๊กซีนะทะกคนแล้วก็จะเอาเงินกีบเนี่ยแหละเนาะไปจ่ายถ้าเจานะ้าเนาะพนักงานในบนะิ๊กซีเนาะ ว่าเขาเจ้าจะหับเงินเกียบเขาบอเดี๋ยวทุกคนไปบึงไปสมนกันเลยปะตอนนี้เขาก็ได้เอาเตมพวิีลดนะทุกคนแล้วกเอาสเอาเงินกไปจ่ายเนาะว่าเขาเจ้าจะเอาหรือบนะทุกคนแต่ว่าอยู่ลวนี้เาสามารถจ่ายเงินบาทดนะทุกคนเาื้อของอยู่ลวเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาจะเอาเงินกไปจ่ายเบิ่งว่าพนักงานเขาเจ้าจะับเงินกบ่เทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนกันเด้อทุกคน hả <laughs> có tôi vô nhiều à chạy vô vô cảm ơn tiền đi cà phê <laughs> <Yeah. cười> ไม่ครับเดี๋ยวเราเอาเสียเราใจอะไรนะครับสองร้อยเก้าบาทร้อยเท่าไรอันนี้รับเงินหรือไหมเราแต่งเงินไทยเราแต่งเงินไทยเหรออ๋ออันนี้เงินเก็บเก็บไม่รับเหรอยังยังไม่รับแบบนี้โอ้โหตอนนี้กำพอดีทำเก็บเล่นๆแล้วค่ะเพราะว่าขายอยู่เรานะเขาจะรับเป็นเงินบาทเงินบาทเขาก็รับ ถคนไทรชมุดคนไทยไปซื้อของทจิราจ่ายเงินบาทเลยไม่ต้องจ่ายงาาเงินเกียรติอะไรและอันนี้มาลองอมาลองทำให้ที่ <c oughs> เซว<อ>่าเคยดูอยู่จิราอ่เขาเอาเงินบาทด้วยเนาะเขมเขาก็รับเงินบาทใช่ถ้าจิราเขาจะรับเงินบาทแล้วก็เงินดอลลาร์เขาเขนะาก็จะรับก็ไรหน้าฟิลมจริงสองร้อยเก้าบาทสองร้อยเก้าบาทเจยสองร้อยเก้าบาทสองร้อยเก 2องร้อยเก้าบาทสองร้อยเาดร้อยเก้าี่ส <laughs> <า> <laughs> ตัวจีตัวจีคขอบคุณค่ะขอบคุณครับ,บค,ครับสรุปแล้วคือบันใดเนาะทุกคนคือเอาผมว่าสมารถใจเงินเก็บได้หนาะเพราะเราซื้อกองนี้ย คนที่อยากมาไทยเนาะต้องเปลี่ยนเงินเปนเนเนเ็นเงินบาทไอ้เงื่อเราทุกคนฉะนั้นคือคอยเนาะถือเงินมาแสนกวีบเนาะว่าสมาติใจยังไดเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิงบ้งดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บจีจะมีบัตรอีกเนาะทุกคนเพราะว่าเห็นเขาว่าอยู่เอาบาัตรบัตรธนาคารลาวนี้ไปกดในตู้ไทยกดได้เนาะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปลองอีกวิธีหนึ่งเนาะทุกคนนะนี่เนะาะเอาแบบอยู่ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเอาไปร้องไปกดในตูน้นะทุกคนแต่ว่า้าบัานนมมตรนี้สมุดนี้คืออยู่ลียวนี้บัตรกรุงศรีนี่เนะาะบัตรไทยเนาะเอาสมารรบกดอยู่รา้วได้นะทุกคนเพราะว่าใบเคเจีตอนกลับเราใบเคจีกดเอาบัตรนี่ไปกดในธนาคารเรากดได้นะทุกคนแต่ว่านี่เอาท่ลองเอาบัตรธนาคารลาวเนาะไปกดยูธนาคารไทยเนาะยูตูอีเทียมไทยเนาะว่ามันจะได้หรือไม่ไปเบ่งน้องกระหน่ำสนปะ่ะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราเอาบัตรกดเงินอยู่และหนะทุกคนเรามากดอยู่ตู้ไทยนะเนาะเรียกกดตูด้ใดตูด้นะี้หนะทุกคนว่ามันสามารถกดได้หรือไม่หนะทุกคนไปเปน็นร่วกันเลยมากด,ด,ดตูด้นะี้เรียกกดตู้ได้อาตัวนี้แหละตัวยี่ว มันบ่ได้บ่มันบ่ก,กินเลยนะทุกคนเดี๋ยวเฮาจะลองตรงนี้ก็บ่ได้ธนาคารมันบ่ก,กินนะทุกคนคือเคบ,บอ่บสามารถกดได้เนาะเอ้อได้ๆๆๆอ๋อสักครู่ <c oughs> กอนระบุงน้วนกดทีนหนเระวนี้ยัน้องบ่ได้เลยทุกคนข้อยกเลิก <draining Happ ens ahead> ก็น่ายืนบัตรโปรดติดตอ่อเจ้าของบัตรสุด,นะดนเด้อใดนะทุกคนมันบือสมาดัดากดใดเนะทุกคนคือแบบว่ากดแล้วมันบือสมาัดกดบือสมาัดกดใดเนะทุกคนโอเคเนาะทุกคนรู้เรื่องแลก็คือจิบเนี่ยจิบเนี่ยนะทุกคนก็แปลว่าเขาเอาบัตรนี่ไปกดอยู่ธนาคารไทยเนี่ทุกคนมันบือสมาัดกดใดเน,นะาะเพราะว่าเอาบัตรไทยนี่ไปกดอยู ธนาคารเรามันสมัรถกดใดนะทุกคนแต่ว่ามันแตกต่างกันเลยอันนี้ขอเอาปัดอันนี้ประกดเทปบดไดนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อขอจบเกบปที่นี้นะทุกคนบายบายเจอกันอีพีนะ